วันนี้ห้างเปิดปกตินะครับ ก็เลยจะออกมา กิน KFC ฉลองอิสรภาพซะหน่อย เอ้ยเปลี่ยนโต๊ะเก้าอี้ใหม่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งอาหารกันก่อนนะครับ ตรงนู้น เราจะไปสั่งอาหารตรงนี้นะครับ แล้วก็ รอรับอาหารทางด้านขวามือ สั่งไปเรียบร้อย เป็นชุด 129 บาทนะครับ แล้วก็นักเก็ต1ชุด มันบดเล็ก1นี่สั่งเป็นไฟเล็กเพิ่ม อันนี้ก็จะได้ วิงแซบ3ชิ้นนะครับ แล้วก็ไก่2ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นนักเก็ต มีทั้งหมด6ชิ้น มันบดเล็ก39 บาท อันนี้ลืมบอกไปว่าน้ำเนี่ยเขาจะเป็นแบบ refill เนอะเติมได้ไม่อั้น เติมได้ไม่อั้น อยู่ในชุด129 บาท เดี๋ยวเราไปกดน้ำก่อน กดน้ำ มันก็จะมีเป๊ปซี่ มี เป๊ปซี่ไร้น้ำตาล มีน้ำแดง มีเซเว่นอัพนะครับ เป็นเป๊ปซี่ไร้น้ำตาล ได้แล้วนี่ ซอสก็จะกินแบบนี้เนาะ นักเก็ตมันก็จะมีซอสบาร์บีคิวให้แบบนี้ ดูไก่ชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน ชิ้นใหญ่มากเลย มันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะ เนี่ย เวลากินต้องกินชิ้นใหญ่ๆนะ มันจะได้รู้รส แล้วก็ จิ้มซอสให้ฉ่ำๆ จิ้มซอสให้ฉ่ำๆแบบนี้นะ ตามด้วยมันบด สักหน่อย ก็ไม่อ้วน วิงแซบอาจจะอร่อยมากเลย เพราะว่าวิงแซบจะเป็นเหมือน กลิ่นประมาณเครื่องต้มยำ นะ พอเรากินไปเรื่อยๆเราจะเลี่ยนใช่ไหม เราก็ตัดด้วยเป๊ปซี่ ก็อิ่มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะขอตัวไปเดินเล่นแถวนี้สักหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องไอเว่น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะพาไปเที่ยวไหนต่อ บ๊ายบาย